สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ท่ามกลางนะครับ กระแสที่เกี่ยวข้องกับสมาคมฟุตบอลไทย ท่านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับเกี่ยวข้องกับคดีความปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งนะครับ ทางหลายๆคนก็บอกว่าเป็นปัญหาที่ เกิดขึ้นค่อนข้างจะหนักแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับสมาคมฟุตบอลไทยตั้งแต่ตั้งสมาคมมาหนึ่งร้อยสิบปีนะครับ ดังนั้นนะครับผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการผมช่องผมเนี่ย เกิดความคิดในแง่ที่ เศร้าใจหรือว่า ตกใจอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ผมพูดในคลิปที่แล้วว่า มันคือจังหวะฟ้าลิขิตครับ มันเป็นช่วงที่จะทำให้ฟุตบอลไทยเรารุ่งเรืองขึ้นในอีกระดับหนึ่ง โดยนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขอขอพูดเคลียร์ในคลิปนี้นิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คือช่องผมภคินชาแนลเนี่ย ถ้าคนติดตามผมมาตลอดจะทราบว่าผมติดตามฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ แล้วก็ผมติดตามวงการฟุตบอลไทยเพื่อที่จะ สนับสนุนนะครับ ส่งเสริมสร้างสรรค์ในแนวทางการ ทำทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตบอลไทย ที่นะครับเราทุกคนรักในฐานะที่เราเป็นครอบครัวฟุตบอลไทย คำว่าครอบครัวฟุตบอลไทยมาจากคำว่า Football Family จากระบบ Japan Way ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของญี่ปุ่นครับ เป็นเรื่องของฟุตบอลสากล ในโลกนี้ทุกระบบฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่น เกาหลี อิหร่าน ออสเตรเลีย อังกฤษ นะครับ สเปนนะครับบราซิลทั่วโลกครับ มี มีเฉพาะนะครับ วิถี หรือปฏิญญา Japan Way เท่านั้นนะครับ ที่มีระบบครอบครัวฟุตบอล ซึ่งมันมีความจำเป็นอย่างมาก ต่อฟุตบอลในย่านเอเชียของเราซึ่งเราเสียเปรียบทางด้านรูปร่างสภาพสังคมวิธีคิด เสียเปรียบตรงนี้ กับกลุ่มประเทศในอเมริกาใต้และยุโรปครับ ดังนั้นญี่ปุ่นเขามีความชาญฉลาดในการคิดอย่างละเอียดในการสร้าง Japan Way ขึ้นมา จุดนี้เขาจะมีวงกลมครอบก็คือ Football Family หรือครอบครัวฟุตบอลคือความเข้าใจ ในแง่บวกการส่งกำลังใจ พูดพูดกันแบบง่ายๆคือเป็นการส่งกำลังใจอย่างบริสุทธิ์ใจ ให้กับวงการฟุตบอลและทีมชาติของเขา นี่ครับเป็นจุดประสงค์ในการทำช่องของผม ช่องผมอาจจะมีข่าวบ้าง นะครับเป็นบางระยะที่มีความจำเป็นและความสำคัญ และผมไม่ได้เน้นทำคอนเทนต์ครับ แต่มันเป็นเรื่องของการพูด นะครับจาก ความรู้สึกจิตใจแล้วก็การช่วยสนับสนุนในหลักการของ Football Family ของ Japan Way ครับ ดังนั้นนะครับจึงขอเคลียร์ความเข้าใจตรงจุดนี้ให้กับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านให้รับทราบ บางครั้งท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะช่วงนี้ทำไม ช่องภคินไม่พูดถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทย ทำไมยังไม่พูดถึงการแข่งขันในฟุตบอลลีก เพราะว่าผมคิดว่าช่วงนี้ประเด็นสำคัญนะครับมันอยู่ในบรรยากาศของฟุตบอลไทยองค์รวมที่มันเคยไม่ไม่เคยเกิดวิกฤตขึ้นในลักษณะนี้ในรอบร้อยปีของฟุตบอลไทยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแต่ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ แต่เราควรจะใช้จังหวะนี้ในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการที่ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยตอนนี้เนี่ยประชาสัมพันธ์หนักๆแล้วก็สร้างนะครับบรรยากาศขึ้นมามันจะเกิดครอบครัวฟุตบอลขนาดใหญ่ขึ้นมาและมันจะทำให้วิถีต่างๆเนี่ย ตอนนี้ กระแสข่าวที่เป็นไวรัลนี่แหละครับที่มันเป็นประโยชน์มาก กระแสนี้เราจะต้องทำให้เป็นกระแสน้ำดีครับ ทำให้วงการฟุตบอลไทยสะอาด นะครับข้อที่หนึ่งในด้านจัดองค์กรเนี่ย ข้อที่สองทำให้แฟนบอลไทยทั่วประเทศมีความเข้าใจตรงกัน ไปในทิศทางเดียวกันเพราะผมเชื่อนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศไทยเนี่ย เป็นแฟนบอลไทยไม่มากก็น้อยตามระดับนะครับแล้วแต่คนว่าชอบมากชอบน้อย แต่โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เป็นโอกาสทองที่เราต้องรีบทำนะครับประชาสัมพันธ์ให้ แฟนบอลไทยทุกคนมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน ผมเชื่อนะครับอันนี้พูดลึกหน่อย สมาคมอาจจะติดปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับติดปัญหาเกี่ยวกับ การประมูลหรือว่าผู้ที่ถือสิทธิ์ นะครับก็ต้องเห็นใจภาคเอกชนที่เขาถือสิทธิ์เรื่องนี้ในการหารายได้ให้กับสมาคม ในรูปของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ เราเองนะครับที่เป็นแฟนบอลเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยก็ต้องสนับสนุนครับ สนับสนุนนะครับการซื้อสินค้านะครับ ที่ทางเอกชนที่ประมูลได้เนี่ยออกจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นแก้วช้างศึก ช่วยกันครับ ช่วยกันซื้อเพราะว่ารายได้เหล่านี้เนี่ยก็จะเข้าสมาคมเหมือนกัน แต่ทีนี้ผมอยากแยกแยะอย่างนี้ครับมีเพื่อนมาถามนะครับว่า แล้วนะครับถ้าเกิดทำแคมเปญคนไทยรักบอลไทยเนี่ยเอาออกมาขายแล้วเนี่ยมันจะไปชนกับ เอกชนที่เข้าประมูล สิทธิ์พวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ คือจริงๆแล้วมันสามารถทำได้ครับเพราะว่า สมาคมอาจจะไม่ได้ใช้โลโก้ช้างศึก หรือไม่ได้ใช้สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในสัญญานะครับกับทางเอกชนเพราะว่าเอกชนเหล่านี้นะครับ เป็นเอกชนที่ช่วยฟุตบอลไทยโดยการมาประมูลและ จัดหารายได้ส่งให้กับทางสมาคมครับ ดังนั้นแคมเปญที่ว่าของมาดามแป้งจึงเป็นแคมเปญวิเศษ เป็นแคมเปญส่วนตัวของสมาคมครับ ซึ่งเป็นแคมเปญเพื่อจะทำมาเป็นเฉพาะกิจ ในการที่จะรวบรวม รวบรวมเงินนั่นแหละครับพูดตรงไปตรงมา มาอุดหนุนในส่วนที่สมาคมกำลังมีปัญหา นะครับซึ่งเราทุกคนผมเห็นกระแสเสียงแล้วนะครับ ว่าแฟนบอลไทยทั้งประเทศตอนนี้ตื่นตัวแล้วครับ ยินดีจะช่วยเหลือสมาคมทุกคนครับอันนี้ผมดีใจแล้วกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนอย่างยิ่งนี่แหละครับถึงเวลามาคนไทยเรา เราไม่ทิ้งสมาคมเราไม่ทิ้งฟุตบอลไทยแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้ผมขอแยกนะครับว่า ทางด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับที่บริษัทเข้าประมูลได้ เขาจัดขายเสื้อขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับช้างศึกเราก็อุดหนุนครับ อันนั้นเป็นรายได้ประจำของสมาคมอยู่แล้ว แต่ส่วนแคมเปญคนไทยรักบอลไทยเนี่ย ที่กำลังจะสร้างขึ้นมาซึ่งจะประกาศอาทิตย์หน้านะครับต้องกราบเรียนอย่างนี้นะ ผมนะครับช่องภคินชาแนลถ้าใครไม่เข้าใจนะครับผมเข้าใจครับบางท่าน นะครับครอบครัวฟุตบอลไทยบางท่านก็มีท่านบางท่านก็มีอายุมากแล้วบางท่านก็ไม่เคยเข้าเพจบอล นะครับไม่เคยไปดูเพจช้างศึกไม่เคยเข้าเพจมาดามแป้ง ถ้าท่านติดตามช่องผมผมก็จะอำนวยความสะดวกให้ครับ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศมีการขายเสื้ออย่างไรเนี่ย ผมจะช่วยประชาสัมพันธ์และจะบอกว่าไปซื้อยังไง ให้กับทุกท่านนะครับจะช่วย ทำให้ทุกอย่างนะครับโดยไม่คิดมูลค่า และผมไม่ขอเครดิตอะไรทั้งสิ้นครับถือว่าช่วยกัน ในฐานะแฟนบอลไทยคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ อันนี้ครับอยากจะแจ้งให้ท่านทราบอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแคมเปญนี้ผมจะมาแจ้งให้ท่านทราบเป็นระยะ และตอนนี้นะครับ ผมต้องกราบเรียนงี้ครับว่าตอนนี้ผมจะพูดในเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยยกตัวอย่างเช่น วันที่ยี่สิบนี้ครับทีมชาติศรีลังกาจะลงสนามใน เอ แมตช์ พบกับทีมชาติสปป.ลาว ตอนนี้สปป.ลาวมีลูกครึ่งเข้ามาสามคน นะครับดูความเปลี่ยนแปลงนะ ในการที่ โค้ชชาวเกาหลีคนนี้นะครับทำทีมน่าสนใจมากและเราจะไปดูคู่นี้นะเพื่อจะดูฟอร์มของศรีลังกานะครับในการแข่งขันกับไทย และตอนนี้ผมกำลังติดตามนะครับเอราวัณกาดิเย่และนักเตะที่น่าสนใจคนอื่นอย่างพีรวัตรฟินบาว นะครับหลายๆคนที่น่าจะมีผลต่อทีมชาติไทย ต้องนะครับขอออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ติดตามเพื่อจะมากดดันหรือมาเสนออะไรทั้งสิ้น แต่เป็นการติดตาม ในความชอบส่วนตัวของผม ถ้าใครมีแนวคิดเดียวกันกับผมก็ตามผมได้นะครับข้อมูลต่างๆเพราะผมคิดว่านะเอราวัณกาดิเย่เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวจริงๆที่มีคุณสมบัติพร้อมมากกว่านักเตะลูกครึ่งคนอื่นๆและอยู่ในสโมสรท็อปลีกของยุโรปครับ และผมคิดว่าเขาน่าจะได้มาติดทีมชาติไทยที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับทีมชาติไทยของเรา จุดนี้ขอความเข้าใจด้วย และนะครับตอนนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเรากำลังซ้อมอย่างเข้มข้น เรามีการลงทำการอุ่นเครื่องมีการอบรมนะครับเกี่ยวกับ เทคนิคนะครับเกี่ยวกับ สุขภาพนะครับอย่างเข้มข้นก่อนจะเดินทางไปยังประเทศกาตาร์นะครับในการเตรียมตัวแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียในเดือนเมษายน คำว่าเดือนเมษายน นะครับบางคนอาจจะคิดว่าอีกนาน เดือนนี้มีนาแล้วครับ เหลือเวลาไม่ถึงเดือนนะท่านผู้ฟังที่เคารพ ยู สิบเจ็ด จะลงสนามแล้ว และเดือนนี้ที่จะถึงเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ยู ยี่สิบสาม ของโค้ชนิชิกยะนะครับซึ่งเย็นนี้นิชิกยะจะแถลงข่าวครับ วันที่วันที่สิบห้าเนี่ยเย็นนี้ครับนิชิกยะจะแถลงข่าว และ วันที่ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของโค้ชนิชิจะลงสนามในแมตช์แรกพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ให้นะครับอยากจะกราบเรียนนะครับใครที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลไปชมไม่เยอะครับไปให้กำลังใจทีมชาติไทยเราเยอะๆ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะครับทีมชาติไทยเราจะลงพบกับทีมชาติศรีลังกาในทัวร์นาเมนต์ major ทัวร์นาเมนต์หลักที่ผมอยากให้เอราวัณมาติดนี่แหละ วันที่ยี่สิบห้าที่ถึงนี้แต่เอราวัณไม่มีชื่อนะครับ ลงสนามพบกับทีมชาติศรีลังกา ศรีลังกาที่ผมเชิญชวนทุกท่านดูฟอร์มของศรีลังกาที่จะพบกับเราในวันที่ยี่สิบเราจะได้รู้ฟอร์มเขาครับ อันนี้นะครับ ถ้ายังไงคลิปก่อนหน้านี้ผมแปะลิงก์ไว้อยู่ครับท่านไปตามดูครับ ในช่อง YouTube นะครับ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ลาว เอฟ เอฟ ที วี ครับ หรือ แอล เอ Off ที วี ไม่รู้ผมจะอ่านยังไงนะเขาเขียนตัว L นะครับสะกดอย่างนี้ฮะพิมพ์ใน YouTube นะตัว L ตัว A ตัว O แล้วก็ F สองตัว แล้วก็ ที วี ครับช่องนี้แหละครับถ่ายทอดสดปากีสถานพบกับสปป.ลาว ในวันที่ยี่สิบเวลาหนึ่งทุ่มตรง ชมได้ครับเราจะได้เห็นฟอร์ม นะครับทีมชาติศรีลังกา ที่จะเจอกับเราเพราะว่าศรีลังกาเนี่ยเขามีตัวผู้เล่น ต่างประเทศเยอะครับดูฟอร์มเขาก่อนจะเจอกับเราได้ครับ ทางช่องที่ผมกล่าวถึง ตอนนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะ ผมพูดเรื่องง่ายๆนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้ เกี่ยวกับเรื่องคดีความนะครับ ของสมาคมเนี่ย คือคดีความมันสิ้นสุดไปแล้วครับทางสมาคมก็ต้องพูดคุยเจรจากับทางคู่กรณีหรือว่า ผู้ชนะคดีก็คือสยามสปอร์ตนะครับว่า จะมีการจ่ายยังไงนะครับสามร้อยกว่าล้านเนี่ยรวมทั้งบวกดอกเบี้ยเนี่ย อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของทางท่านนายกนะครับแล้วก็สมาคมจะเจรจากับ สยามสปอร์ตนะครับเป็นกรณีนั้นก็จะมีการเคลียร์กันไปและกำลังทำแคมเปญที่จะสนับสนุนในการแก้ปัญหานี้ ส่วนในเรื่องคดีความเนี่ย เมื่อวานนี้นะครับทางสมาคมก็ได้มีมติ ในการที่จะฟ้องเขาว่าเรียกว่าฟ้องไล่เบี้ยครับ คำว่าฟ้องไล่เบี้ยก็หมายความว่ามันเกิดกรณี นี้ขึ้นมาซึ่ง ทางสมาคมเองนะครับก็ต้องดูประเด็นปัญหาว่ามีปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็แต่งตั้งทนายความในการที่จะ ดำเนินคดีนะครับกับคณะกรรมการชุดที่แล้ว ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสมาคมอีกนะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของทาง บุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นมาดามแป้งนะครับคณะกรรมการหรือว่า คณะกรรมการของ นายกสมาคมคนก่อนหรือ คู่กรณีในคดีไล่เบี้ยเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำตามบทบาทหน้าที่ที่ควรจะทำ นะครับ ตามหน้าที่ครับตัวนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจณจุดนี้แล้วก็ผมอยากจะให้มีการอภัยกันครับอภัยกันอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดเลย นะครับเรา จริงๆแล้วผมพูดอย่างนี้นะขอกราบเรียนเรื่องนอกเรื่องนิดนึงนะ คือผมคิดอย่างนี้นะ ว่าถึงแม้ว่าจะมีคนมาทำอะไรให้เราก็ตามแต่เจ็บช้ำน้ำใจอย่างไร นะครับแต่ถ้าเราอภัยเขาเสียแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรติดในใจเราครับแต่ถ้าเราไม่อภัยเนี่ยมันมีความขุ่นมัวนะติดในใจเราตลอด เราไปทำอะไรเราก็ทำได้ไม่ดีครับ ดังนั้นถ้าเราทำใจว่างๆนะไม่ไม่ต้องไปโกรธไปเคืองอะไรเนี่ย นะครับเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามเรื่องคดีความ นะครับ เรื่องมาดามแป้งเรื่องสมาคมเป็นที่รักของเราเนี่ยเราก็ช่วยกันสนับสนุน จุดนี้หัวใจเราจะว่างและจะมีแต่มุมบวก ตรงนี้แหละครับที่ฟุตบอลแฟมิลี่หรือ ครอบครัวฟุตบอลไทยต้องการ จุดนี้ต่างหากครับจะเป็นพลังให้กับฟุตบอลไทยมากกว่า จุดที่เราโกรธเราเคืองหรือว่าเราต่อว่าหรือเราประณามต่างๆเนี่ย มันไม่เป็นผลดีนะ กับใจเรา และใจเราตรงนี้แหละที่เป็นฟุตบอลแฟมิลี่เนี่ย มันจะส่งออกไปในในรูปของพลังงานในรูปความรู้สึก และมันจะทำให้นักฟุตบอลเรา นะครับทีมชาติเราจิตใจไม่ดีไปด้วย นะครับมันจะทำให้บรรยากาศของสมาคมไม่เป็นมงคลไปด้วย ดังนั้นพิจารณาเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ นะครับแต่ผมอย่าคิดว่าผมพูดเรื่องไสยศาสตร์หรืออะไรนะนี่ผมพูดเรื่องจริงนะ และผมอิงศาสนาพุทธด้วยเพราะผมนับถือศาสนาพุทธ นะครับง่ายๆนะอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยหวังว่าท่านจะเข้าใจ นะครับดังนั้นคลิปนี้ขอชี้แจง ช่องภคินชาแนล นะครับถ้าได้ข่าวจากเพจช้างศึก เพจมาดาม หรือสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเพจ เอฟ เอ ว่าโครงการเขากำลังทำอะไรผมจะมารายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะ ไม่ต้องกังวลครับ สำหรับนะครับ คุณป้านะครับคุณลุงนะครับหรือคุณพี่ที่มีอายุมากๆที่อาจจะไม่ไม่รู้ช่องทางในการจะช่วยเหลือสมาคมฟุตบอลนะครับ ผมยินดีครับจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ท่านทุกอย่าง นะครับให้ท่านสะดวกสบายทุกอย่าง มีตังห้าร้อยมีตังพันหนึ่งหรือท่านอยากจะซื้อเสื้อให้กับลูกๆทุกคนในบ้านเอาเลยครับซื้อเสื้อคนไทยรักบอลไทยของสมาคมเนี่ย แจกเลยครับเวลาเราไปดูบอลใส่ตรงนี้เชียร์คือผมอยากเรียนอย่างนี้เลยนะ ไม่ว่าท่านจะเป็นแฟนบอลสโมสรใดๆก็ตามแต่นะ ทั่วประเทศไทยอ่ะ สโมสรที่ท่านรักหรือท่านไปดูบอลหรือท่านจะไปวิ่งจ็อกกิ้งตามสวนสาธารณะ นะครับหรือแม้กระทั่งท่านอยู่บ้าน ที่สำคัญที่สุดเวลาท่านไปดูบอลนะ ผมอยากจะให้ นะครับที่จริงแล้วอยากจะอยากจะพูดนะว่าสมาสมาคมเนี่ย ทำเสื้อคนไทยรักบอลไทยเป็นเสื้อกลางครับ ไม่ใช่เสื้อช้างศึกนะ แต่ผมอยากจะให้เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเชียร์บอลด้วย ใส่เข้าไปเลยครับในสนามราชมังคลากีฬาสถานใส่ช้างศึกใส่คนไทยรักบอลไทย นะครับใส่ไปเชียร์สโมสรต่างๆด้วย ถือว่านี่การคือนี่คือการรวมใจเป็นหนึ่งของกองเชียร์ หรือครอบครัวฟุตบอลไทย กองเชียร์กู้ชาติครับ นี่คือวาระแห่งชาติในรอบหนึ่งร้อยปีครับของแฟนบอลไทย นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มันถึงเวลาแล้วครับวิกฤตปัญหานี้เนี่ย การรวมใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาช่วยสมาคมนะไม่ใช่การช่วยมาดามแป้งเท่านั้น แต่มันจะเป็นแรงเหวี่ยงมหาศาลทำให้ฟุตบอลไทยเราได้ไปบอลโลกและยกระดับขึ้นสู่ระดับเอเชียโฟกัสตรงนี้เลยครับ จริงจังนะเพราะว่า คนเขาเสียสละนะครับคณะกรรมการมาดามแป้งหรือว่าทุกคนเสียสละอย่างหนัก ทำงานท่ามกลางวิกฤตนะครับ เงินทองก็ไม่ค่อยมี เสียสละกระทั่งเงินเดือนก็ไม่เอาบางครั้งนะหลายๆท่านก็ได้ควักกระเป๋าเอง นะครับทางท่านประธานสโมสร บี จี ปทุมนะครับก็ช่วยเหลือทีมชาติไทยควักกระเป๋านะ ให้สนามซ้อม ตอนนี้นะครับทางบางกอกกลาสเนี่ยก็ได้มาช่วยเรื่องตั๋วเครื่องบินหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีมชาติไทยของเรา นะครับทุกคนนะครับ ช่วยเหลือสมาคมช่วยเหลือฟุตบอลไทยโดยไม่คิดมูลค่าและไม่มีการโฆษณาด้วย นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และผมถามใจท่านว่าท่านรักฟุตบอลไทยหรือเปล่า ถ้าเรารักฟุตบอลไทยและเห็นใจนะครับบุคคลกลุ่มนี้ ที่กำลังสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและฟุตบอลไทยเราเนี่ย ถ้าเรายอมรับว่าฟุตบอลไทยคือมิติของกีฬาที่เป็นกีฬามหาชน มีความนิยมอันดับสองมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ย และมันจะมีผลต่อเยาวชนและอุดมคติการความคิดนะ ของคนในชาติเราแต่มันจะมีผลต่อการพัฒนาบุคลากรในประเทศเรา มีผลต่อนวัตกรรมนะครับมีผลต่อการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เพื่อประโยชน์ของลูกหลานเราทั้งประเทศเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าฟุตบอลมีประโยชน์จริงอ่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเลยครับห้าบาทสิบบาทช่วยกัน มีทัศนคติที่ดีครับ ผมคิดว่านะนักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตานักเตะอย่างพี่เจชนาทิพย์นะครับโค้ชต่างๆนะครับโค้ชเจเด็ดมีลาภ ปรเมศละอองดี คนกลุ่มนี้ที่สร้างนะครับความสุขให้เรานะครับกำลังซ้อมมันอย่างหนักกำลังทำหน้าที่กันอย่างเข้มข้นเนี่ยจะมีกำลังใจและมีรอยยิ้ม สิ่งต่างๆเนี่ยจากวิกฤตมันจะกลายเป็นโอกาสพลังใจจะมาเป็นร้อยเป็นล้านครับ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยจะเห็นทันทีเพราะว่าฟุตบอลไทยตอนนี้ไม่ได้ติดที่ฝีเท้านะ แต่มันติดที่ความรู้สึก ติดที่ความรู้สึกติดที่สิ่งแวดล้อมมันเหนี่ยวรั้งฟุตบอลไทยเราไว้ ทั้งๆที่เด็กเรานี่เก่ง เก่งนะครับ เด็กเรานี่มีความสามารถสูงโค้ชเราก็เก่ง นะครับผู้บริหารเราก็เก่งเพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อ ถ้าไม่ถึงเวลาจริงๆอ่ะ คนอยุธยาเนี่ยไม่จับดาบจับ อันนี้หรอกครับขึ้นมาสู้แม้กระทั่งผู้หญิงก็ออกมาสู้ครับในอดีตนะ มันมันถึงเวลาที่เราจะต้องมาร่วมใจ ทำกันอย่างจริงจัง เราไม่ได้ทำเพื่อจะไปบอลโลกอย่างเดียวนะ แต่เราทำเพื่ออนาคตของเยาวชนเราที่จะต้องมาเล่นกีฬามีสปิริตเป็นเด็กดีครับ รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย และเราต้องรู้จักเกม นะครับที่สร้างสรรค์ชีวิตเราด้วย มันเป็นวิถีสร้างชาติของเขาเลยคล้ายแนวคิดของการ สร้างรถยนต์ญี่ปุ่นสร้างธุรกิจญี่ปุ่นเขาใช้วิธีนี้แหละครับ ถ้าเราอยากจะทำให้ฟุตบอลเนี่ย เป็นกีฬาที่สร้างชาติได้จริงอ่ะให้เรามาร่วมกันครับ แต่ผมพูดอยู่ช่องเดียวไม่ได้หรอกครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มันต้องขึ้นอยู่กับสมาคมด้วยว่ามีบุคลากรเนี่ยที่มีแนวคิดแบบนี้แล้วทำประชาสัมพันธ์ออกมาหนักๆแบบนี้ได้หรือไม่ อย่าคิดว่าไม่มีผลนะต่อฟุตบอลนะ ถ้าประชาสัมพันธ์ฟุตบอลแฟมิลี่ออกมาหนักๆนะ มันจะทำให้ทัศนคติกลายเป็นบวก ถ้าสังคมฟุตบอลไทยเป็นบวกเมื่อไหร่นักฟุตบอลที่เป็นฝีเท้าระดับยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยครับ และเราจะยกระดับ ขึ้นไปสู่ระดับสูงคล้ายๆญี่ปุ่นเกาหลีหรือออสเตรเลีย ได้อย่างที่ท่านทึ่ง ท่านจะไม่คาดคิดเลยว่าเออมันขึ้นมาได้ยังไง ทั้งๆที่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากคิดบวกคิดดีแล้วก็ประชาสัมพันธ์ดีๆฟุตบอลแฟมิลี่ใครว่าไม่สำคัญครับ เพียงแต่ว่าผมเป็นช่องเล็กๆนะผมจะทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดนะครับ วันนี้เรามาร่วมใจช่วยเหลือฟุตบอลไทยครับคลิปนี้ผมขอเคลียร์นะครับว่า ช่องผมเป็นอย่างไรบ้างหวังว่าท่านคงเข้าใจนะครับว่า ทำไมแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไม่พูดเรื่องบอลลีกไม่พูดเรื่องนักฟุตบอลนะฮะพูดครับ แต่จะพูดเป็นเป็นบางคลิป พูดในสิ่งที่สำคัญนะครับแต่คลิปนี้ในช่วงนี้ผมขอพูดเรื่อง แคมเปญของมาดามแป้งซึ่งจะคลอดน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะ คนไทยรักบอลไทยน่าจะมีการทำเสื้อ นะครับน่าจะมีการอาจจะมีการจัดคอนเสิร์ตอาจจะมีฟุตบอลนัดพิเศษนะเชิญทีมดังๆหรือว่าทีมอะไรต่างๆเนี่ยมาแข่งกัน นะครับในการที่จะ ช่วยเหลือนะครับรายได้ให้กับสมาคม และตอนนี้พิเศษสุด แฟนบอลทุกท่านสามารถเข้าไปในเพจมาดามแป้ง เข้าไปในเพจช้างศึกนะครับใน Facebook นะครับสามารถไปออกความคิดเห็นได้นะครับว่าแคมเปญนี้ควรจะมีอะไรบ้างและทำอะไรบ้างช่วยออกไอเดียให้สมาคมด้วย จะดีมากครับ และประมาณอาทิตย์หน้าผมคิดว่าต้องทำเร็วที่สุดครับเรื่องนี้ นะครับประมาณอาทิตย์หน้ามาดามแป้งว่าจะเริ่มแคมเปญนี้ช่วยเหลือกันครับร่วมมือกันนะครับยื่นมือมาจับมือกันในชาติเราคือพี่น้องกัน ช่วยกันครับช่องภคินชาแนลผมจะประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่ เพื่อนมีอะไรคอมเมนต์ถามมาเลยเดี๋ยวผมจะไปสืบหามาให้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วาระนี้ บอลลีกก็แข่งไปครับ ทีมชาติต้องแข่งไป แต่เราร่วมใจช่วยเหลือสมาคมด้วย นะครับแน่นอนครับ ถ้ามันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้บอลไทยเราไปสู่ระดับเอเชียแน่นอนครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ ผมเห็นแต่หัวใจผมเห็นแต่ความหวังดีของแฟนบอลทุกท่านที่มีต่อฟุตบอลไทย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจังหวะนี้แหละครับจะทำให้ฟุตบอลไทยเรารุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ฉันเป็นแฟนบอลเลียง ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นเพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นเพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.